ไอ้เหี้ย
มาหาใคร
มดอยู่ไหมครับ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะมอนมีคนมาหา
ใครวะ ใครวะอุ้ย
เอ้าเฮ้ย
เอ้ามาทำอะไรครับเนี่ย
มาให้ถ่ายรูปแนะนำตัวเร็ว
เอ้าตายแล้วเดี๋ยวขอล้างตัวก่อนกำลังขี้ครับ รอแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปต่อเอา
มาเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปหาอีกคนหนึ่งอะมือเบสชื่อนโตอะอันนี้อันนี้นี่เป็นแบบว่าแม่บ้านผมจ้างมาเองอะ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปหาณโตมือเบสนะครับซึ่งอยู่ห้องข้างๆเองตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่โหมาจู่โจมอย่างนี้ตามเตรียมตัวไม่ทันเลยครับไปไปหาณโตกันณโตอยู่ห้องนี้เลยครับณโต อ้าวทำอะไรอยู่นะ
เฮ้ย
ตายแล้วครับ มือเบสครับมือเบสกำลังดูหนังโป๊อยู่ครับนี่ครับณโตครับผมณโตณโตมือเบสครับผมแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับอ่า ชื่อจริงปะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่
อ่าชื่อโตครับมือเบสครับวง cherrypink ครับ
<laughs> ตอนนี้ครับ ไอ้มือกองรู้สึกว่ามันจะทะเลาะกับแฟน รู้สึกมันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมานอน <laughs> มันนอนที่นี่ครับรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เดินมาครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็เดินมาอะแล้วโตดูอะไรเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ยฮะฮะ
เอา เฮ้ยเรื่องนี้มันเรื่องธรรมชาติ
เฮ้ย
เอ้ามันมาพอดีครับโอ้โห มันหิ้วหมอนมาเอามาไหมอ่ะ
มานอนด้วย
มันนอนด้วยเหรอเฮ้ยแนะนำตัวหน่อย
นอน สวัสดีครับ ชื่อนิวครับ มือกลองครับ
มือกลองวง cherrypink ครับมันคือนี่
ถูกต้องครับ
ไม่ค่อยเห็นหน้าครับแต่ว่าจะเห็นมันในวันเสาร์นี้คือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่ะ
ครับ
ครับผมพวกเรานะครับผม
เฮ้ยดูอะไรอ่ะ
อุ๊ยไม่รู้ เดี๋ยวก่อนครับไปไปดูหนังโป๊ให้เสร็จครับคือพวกเราครับผมวง cherrypink ครับถ้าจะโหวตให้เรานะครับก็พิมพ์ เอส หก นะครับแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง นะครับผมถ้า มีใจเมตตาก็โหวตให้พวกเราด้วยนะครับ The Cherry Pink ครับแล้วเจอกันครับจุ๊บจุ๊บไปแล้วครับผมดูไปดูหนังต่อครับ โอ้โหกำลังกำลัง